สวัสดีครับ พบกับอีกหนึ่งชุดนะครับ พอดีผมจะส่งพร้อมกันก็เลยขออนุญาตรีวิวรวมกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นชุด M18 เพิ่ม sub bass นะครับ อัปเกรด Power Amp นะครับ ซึ่งจะเป็นเวอร์ชันใหม่ V3 ดอกใหม่นะครับ Power Amp ตัวใหม่ระบบการจัดการแบบใหม่นะครับอ่ะวิธีการใช้งานเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวตู้ก่อนนะครับ ตัวตู้นะครับจะเป็น sub bass นะครับ 18 นิ้วนะครับจำนวน 4 ใบนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบบึ้มๆนิดนึงนะครับ แล้วก็คอลัมน์ 4 นิ้ว ตู้ละ 8 ดอกจำนวน 2 ใบนะครับ ด้านหลังจะมี power amp นะครับ วันก่อนผมรีวิวไปจะมี power amp ทั้งหมด 4 ตัว แต่วันนี้ลูกค้านะครับ จัดชุดนะครับ power amp 2 ตัวนะครับ แล้วก็มันจะประหยัดขึ้นนะครับกำลังขับเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับสำหรับการขับ sub นะครับ คอลัมน์เราข้างเดียวที่ 4 โอห์มอยู่แล้วนะครับอ่ะต่อไปก็ power จะไม่เหมือนกับตัว EN นะครับ จะเป็น power ตัวใหม่นะครับกำลังวัตต์สูงขึ้นนะครับ ระบบการจัดการ DSP ดีขึ้นนะครับ ก็วิธีการใช้งานง่าย ๆนะครับ สายสัญญาณนะครับมาจากตัว มิกเซอร์นะครับเสียบเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะมีโหมดแต่สามารถ ตั้งโหมดได้แต่ตอนนี้ผมตั้งที่โหมด 1 ไปให้นะครับ ก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นก็สาย sub bass จะเอาไปให้คือเป็นเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็เสียบด้านล่างตรงนี้นะครับ ส่วนคอลัมน์จะเสียบตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านลูกค้าเลยนะครับอ่ะต่อไปเป็นมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ก็ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 12 ช่องนะครับ จะเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับ เป็นซีรีส์ Y จะมี Y 16 แล้วก็ Y 12 นะครับ ที่ลูกค้าเอาไปวันนี้ก็จะเป็นตัว 12 นิ้ว เอ้ย10 12 ช่องนะครับ โทษที ขั้นตอนแรกนะครับ มาถึงก็กด PFL ดูนะครับ สาย output นะครับ ต่อตรงนี้นะครับ ช่องเปิดเพลง 78 นะครับ ตัวนี้มีข้อดีคือสามารถ เชื่อม USB ได้นะ เอ้ย USB ได้เชื่อมบลูทูธได้นะครับ แล้วแต่เราวิธีการก็กด เมนูนะครับ เลื่อนไปขวามือทีนึงนะครับ แล้วก็กดเลือก มันจะมีสัญลักษณ์บลูทูธให้เราค้นหาชื่อว่าบลูทูธนะครับ แค่นี้เราก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้นะครับ มันจะเล่นช่องนี้นะครับ 11 12 นะครับ วิธีการเลือกก็ตรงนี้นะครับ ระหว่าง USB นะครับ USB ก็เป็นบลูทูธแล้วก็สามารถเสียบสายได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเสียบสายเปิดเพลงที่ช่อง 78 นะครับ วิธีการเหมือนเดิมนะครับ เช็ค PFL ก่อนนะครับ สัญญาณเข้าใช้งานได้ กดปุ่ม on นะครับ กดปุ่มสีแดงนะครับ เพื่อเลือกเป็นสเตอริโอนะครับอ่ะ แล้วก็เช็คสัญญาณดูตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ เราก็ไปที่หลัง power amp โดยการเอาเสียงลงก่อนนะครับผม มาช่างเอก เบื้องต้นนะครับ เปิดนะครับ ทั้งสองตัวขึ้นนะครับ รอไฟโหมดติดนะครับ ไฟสีเขียว M1 จะติดนะครับ แล้วค่อยเอา volume ขึ้นอ่ะ ประมาณนี้บิดสุดเลยนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็น line in อย่างเดียวนะครับ บิดสุดไปเลย ช่องเปิดเพลงเมื่อกี้เป็นช่อง 78 นะครับทำการ master ขึ้น เปิด on นะครับ on ที่ช่องที่เราจะใช้นะครับ ใช้งานได้ละ ต่อไปนะครับเป็นไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนก็เหมือนเดิมนะครับทำการกด PFL ก่อน แล้วก็ดูไฟ PFL กระพริบ อย่าลืมกดออกนะครับ ห้ามให้มีไฟ PFL ค้างอยู่นะครับ ชื่อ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 ให้อยู่ประมาณ-6ถึงเลข0หรือบวก3ได้นิดหน่อยนะครับชื่อชื่อชื่อ สัญญาณได้นะครับ คือเวลาเช็ค PFL ให้ดู gain นะครับ ถ้ามันน้อยไปชื่อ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  ชื่อชื่อชื่อนะครับ มันก็จะไม่ค่อยเยอะก็เพิ่มเอานะครับ ให้มันอยู่ในความดังประมาณนี้นะครับ-6ถึง0หรือบวก3โดยประมาณนะครับ ก็กดปุ่ม on นะครับ กดปุ่ม ST คือ Stereo นะครับ แล้วก็สไลด์ขึ้น ชื่อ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 เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ในตัวนะครับ สามารถปรับแต่งได้นะครับ ตรงนี้นะครับ หมุนหมุนหมุนเลือกแล้วก็เลือกความยาวนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ตรง FX Return ตรงนี้อย่าลืม on แล้วก็กดปุ่ม ST นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ดังนะครับ ชื่อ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 ทดสอบอ่ะเดี๋ยวผมจะมา รีวิว ความดังของตู้เบสนะครับ แต่ขออนุญาตลองกลางแหลมให้ฟังก่อนนะครับ เพราะยังไง เสียงเบสมันดังอยู่แล้วนะครับ อ่ะลองฟังดู ทดสอบ ทดสอบ ตัวนี้ก็ใช้ไมค์ไปด้วยนะครับ พร้อมกับเปิดเพลงจำลองว่าเป็นการร้องเพลงนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 เช็ค ชึ้งจืดชึ้ง เวลาเล่นก็ไม่ให้มันเกินบวก3นะครับ พยายาม balance ให้มันได้ ทดสอบชึ้งชึ้งชึ้ง ตัวนี้เบสจะดังนิดนึงนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 เช็คเช็ค 2 1 2 สวัสดีครับ ประมาณนี้ จืดชึ้งจืดชึ้ง จำลองเป็น คาราโอเกะนะครับ เช็ค one two two 1 2 1 2 เปิดค่อนข้างดังนะครับ แต่ก็ยังใช้งานไมโครโฟนได้ปกติไม่มีวูบวาบนะครับ จืดจืดทดสอบ 1 2 3 4 ทดสอบ ประมาณนี้นะครับ ช่างโอมมานี่ช่างโอม ต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาดูความดังแล้วก็เรื่องของ DSP นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวจะปลดตัวกลางแหลมออกให้ฟังเสียง sub ว่าเสียง sub มันมี เสียงกลางไปกวนหรือเปล่าหลายท่านกลัวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาลองฟังเป็น sound รถแห่ดูนะครับ ว่าหลายคนบอกหน้าเปิดกลัวเปิด sound แบบนี้ไม่ได้นะครับ sound โหดๆดุๆอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดู ความดังก็พยายามรักษาไว้ประมาณเลข0ไม่ก็บวก3นะครับโดยประมาณ ตัว power amp จะทำงานได้ต่อเนื่องยาวๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัว power amp ด้วยว่า ควรรักษา ความดังไว้ประมาณไหน ลองฟังโทนสด ไปเลยครับช่างโอม มาดู power amp ครับ ไป ประมาณเลข0ดูไฟสัญญาณนะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นสัญญาณไฟโชว์ว่าเครื่องมัน limit แล้ว แต่ตอนนี้มันยังใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวลองฟัง sub bass อย่างเดียว เป็นไงครับ เสียง sub bass ที่ได้จาก Power Amp ตัวใหม่ระบบ DSP ตัวใหม่ ดอกตัวใหม่นะครับสำหรับ M18 V3 นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คของให้ลูกค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวมันเลิกงานแล้วนะครับ มันมืดแล้ว โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจก็ติดต่อเบอร์โทร 0826694616 สวัสดีครับ